เมื่อสงขาปมีพี่น้องเขาตั้งเสียงเตียบตัวใจเหล่าชาแนลในค่ะเนาะ ในวันเมื่อในก็จุพี่น้องเขาไม้แอวตัววัดม่วงนะคะเนาะ วัดม่วงในอยู่ที่เมืองไทยจังหวัดอ่างทองนะคะเนาะ เมื่อเดียวอันพี่น้องเขาหันอยู่เมื่อเดียวใน เปลี่ยนเมืองงาไลนะคะเนาะในวัดในก็ตีเฮ็ดหุบปันไว้หลายๆเมียวนะคะเนาะอันตั้งกว่ามือพี่น้องเขาหันอยู่เมื่อเดียวในก็ตีเป็นจ้างมาโบไก่หมูมาเป็ดไก่ งู อ่าจักเคเสือแล้วก็ลิงกวางจ้างนะคะเนาะอันที่เฮาอยู่เมืองก้นเนี่ยเฮาเลยเฮ็ดต่ำเฮาเลยคาแหมเขานั่นนะคะเขาตีไปตีเมืองอะไร ไปเฮ็ดให้เฮาขึ้นนะคะเนาะ อันนี้เป็นพญายมนะคะพญายม นะคะกวนเฮาป้อตายเฮาเนี่ยก็พญายมตีเอากาถามันตั้งนะคะเนาะ ถามมาเฮานี่ได้เฮ็ดอ่ากุศลตั้งดีจื้อมาตีได้กะตกอ่ามอนาลายคุมไหนตีได้ขึ้นเมืองฟ้าห้าตีได้กว่าตั้งหลายนะคะเนาะ ในค่ะอ่อนพี่น้องเขาเขาเมื่อเต้ยตั้งในนะคะเนาะ อันในเพจค่ะผีเพจ พี่น้องเขาหันอยู่เร็วเนี่ยเพจปูเพจเม ในค่ะตีวัดม่วงในอ่าตั้งในวัดในมันกว้างค่ะเปิ้นตีเฮ็ดไว้อ่าปืนประวัติอ่าพระพุทธเจ้ามหาเวสสันตรา ยาก็เมืองอะไรนะคะเนาะ เหล่านางฟ้าเจ้าเมนางธรณีเจ้าเมนางกวักอย่างเจ้าในก็มีนะคะเนาะ นะคะวันพี่น้องเขาเข้ากันเต้ยตั้งในนะคะเนาะ อ่าวัดในเตมีพระลาที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะในวันมื้อในเต็มเลยกะอ่า ไทยหางพระลานี่พี่น้องเขาเนี่ยค่ะจูพี่น้องเขามาตัวหุบปันตั้งในในนะคะเนาะ อันนี้เป็นหุบปันสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะเนาะ อ่าไทยได้ตึงมัน หบกันนะคะ อ่าปืนประวัติ เมืองไทยเมื่อเก่าก่อนนะคะเนาะ ในค่ะพี่น้องครับ อ่าเปิ้นตึกกันเมื่อนั้นได้มีกล้องมีนัดมีระเบิดมีเฮือบินนะคะเนาะ อ่าใจจ้างใจมาแล้วก็ใจหลับใจเลี้ยวนะคะ อย่าไปลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์จ้อมนะคะเนาะ กูปอกเต้ก้นเตมาน้ำนะคะก็เปิดว่าอ่าเข้าในเป็นย้ำข้าวโควิดนะคะเนาะก้นพ้นน้ำกระหืนนะคะเนาะ หุบหางอันพี่น้องเขาหันมาเหลียวนี่เป็นหุบหางอัน มันเลตึง อ่าไทยตึกกันนั่นนะคะ แล้วก็ตั้งในในเตมีอ่าปอกามีขายมาขายซื้อฟ้าซื้อโคขายหวยลอตเตอรี่นะคะ แล้วก็มีอ่าเปิ้นเรียนดนตรีไทย คือตัวกันแทงนะคะเนาะ ปอก้ามีขายก็นำเต้ๆนะคะพี่น้องเขาค่ะปอไผไหลมาเลจึงไทยเนี่ยก็มาแอวต้วยไรนะคะเนาะ อยู่จังหวัดอ่างทองค่ะเนาะวัดม่วงนะคะเนาะ ในก็ไปย้ำมาเพียวเซปอกนะคะเนาะตึกหามานะคะ นี่เป็นอาปุ่มไทยนะคะอาปุ่มเก่าแก่เมื่อก่อนนะคะเนาะ พอเรามันตียาวนะคะ อ่อนพี่น้องเขาเขากัดด้วยตั้งในแท่งนะคะเนาะ มาค่ะมาเตยจำกันนะคะเนาะ อ่าตั้งในเตเป็นปืน พระเป็นเจ้านะคะเนาะ อันพี่น้องเขาหันอยู่มือเดียวในเป็น อ่าปฐมมาลัยในนั้นค่ะ พระเจ้าผลโลกค่ะ อันหันอยู่มือเดียวในซ้ำเป็นพระอภัยมณีนะคะเนาะ นางยักษ์นางเงือกพระราศีนะคะเนาะ ตั้งหลังอันพี่น้องเขาหันอยู่มือเดียวในเป็นตาสะปอนนะคะเนาะ นางพุษลีย้อนปอนสิพกันนะคะ อันในหิมปันนะคะเนาะพญาเวสสันตระขี่จ้างมาแล้วก็มีพระไม้มาย้อนเอาจ้างนะคะ ยาวแทงอันในซ้ำเป็นตานาขันนะคะเนาะ อ่าพญาเวสสันตระขี่ล้อมามาแล้วก็มีพระมาย้อนเอาล้อมานะคะเนาะ อันนี้เป็นมหาปนนะคะ มีหลายๆเมียวนะคะ อันนี้เป็นจุจกนะคะเนาะ ฟาร์มอ่าเรียนปลายหมาพันจิตวุฒินะคะ อันนี้เตเป็นสกวันนะคะเนาะพญาอินทร์เปลี่ยนเป็นผู้พามาย้อนเอานางมันทีนะคะ อันนี้เป็นวันนปะเวอ่าหลังจากตันล้อมาแล้วก็เตไปตั้งนะคะเนาะ อันนี้เป็นตานาขันนะคะ หูปันหิมปันนะคะเนาะพี่น้องเขาค่ะ แล้วก็หูปันตาสะปอนนะคะเนาะนางพุษลีย้อนปอนสิปการตีพญาอินนะคะ พระอภัยมณีนะคะเนาะนางยักษ์เนาะอ่อนพี่น้องเขามาตัวตั้งห่างดี ในวัดม่วงนะคะเนาะตัวค่ะพี่น้องเขาค่ะ อย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามจ้อมนะคะพี่น้องเขาค่ะ เอาค่ะติดตามต่อไปไลนะคะเนาะต่อไปจะเป็นวัดตีไลนะคะ อ่าแค่นต่อ ไปติดตามปันเย็นปันแห้งเสกำนะคะเนาะสุดท้ายในเนี่ยก็ย้อนสู้ให้พี่น้องเขาอยู่ดีกินหวานกัดเย็นเสื้อสาก้าอ่องไข่มันตั้งเจ็บแบบเปียมาไกลตั้งใครแบบเปียมาจำให้ไรมีเงินมีคำกันกูก็กูก้นนะคะแม่สงค่ะปอมีพี่น้องเขาตั้งเสียงค่ะ